นะคะปีนี้ก็ไม่แพ้กับปีที่แล้ว
ค่ะ ใช่นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณธินภพพันธนามกันค่ะ
ชลบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง อย่างประเพณีลอยกระทงนี้ หลายพื้นที่หลายอำเภอ ต่างก็มีการเตรียมความพร้อมจัดประเพณีลอยกระทงนี้เช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่เทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึง ถึงการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการสืบสานประเพณีลอยกระทงครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับให้จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงขึ้นในปีนี้ครับซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นบึงอยู่บริเวณด้านหน้าเทศบาลเมืองบ้านบึงครับที่จะมีการจัดงานขึ้นในวันที่ 28 นี้ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราจะต้องไปถามชาวบ้านอย่างนายกเทศมนตรี นายกสุรสิทธิ์กังวลจิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้โหด้านหลังนี้บรรยากาศตอนนี้เห็นเริ่มมีการจัดประดับประดาบริเวณพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับก็เริ่มตกแต่งสถานที่มาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ประชาชนมามารวมตัวกันเพื่อจะตั้งขบวนแห่เพื่อเคลื่อนขบวนแห่ไปรอบๆเขตเทศบาลนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีไทยๆของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับท่าน
ก็เริ่มประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
ครับ
สี่โมงเย็นก็จะกลุ่มพลังมวลชนต่างๆหน่วยราชการต่างๆก็จะมารวมตัวกันณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงนะครับตรงนี้เป็นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึง
อ๋อ ครับ
รวมตัวกันเสร็จเราก็จะเคลื่อนขบวนไปนะครับแล้วก็หลังจากขบวนแห่กลับเข้ามากลับเข้ามาที่ตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเริ่มมีการประกวดกระทง
ครับ
กระทงประดิษฐ์ต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าในช่วงเช้านี่จะมีการประกวดกระทงสดก่อนนะครับกระทงสดในส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กนักเรียนแล้วก็หน่วยหน่วยราชการส่งเข้ามาแข่งขันกัน
ครับ ครับ กระทงสดนี่คือหมายความว่าคนที่เข้ามาร่วมประกวดคือต้องมาทำที่มานั่งทำให้เห็นเลยใช่ไหม
มานั่งทำเลยครับนั่งใช้ให้เวลาให้ระยะเวลาห้าชั่วโมงก็นั่งทำกัน
โอ้โห
ทำทำเสร็จแล้วก็มีการมีตั้งคณะกรรมการขึ้นมามาตรวจดูแล้วก็ตัดสินกันแล้วมอบรางวัลกัน
ครับ ครับแล้วอย่าง วัสดุในการทำเรามีการรณรงค์ไหมครับว่าต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าอย่างไร
ก็คง ถ้าถ้าเป็นการประกวดกระทงสดแน่นอนว่าเราต้องใช้พวกใบตองอะไรต่างๆนะครับไม่ไม่เน้น
ครับ
สิ่งที่เป็นมลภาวะให้กับให้กับธรรมชาติเช่นพวกโฟมอะไรต่างๆเราไม่ไม่ให้ใช้นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการ
ครับ
ร่วมขบวนแห่
ครับ
จากหน่วยราชการต่างๆในในช่วงที่มีการจัดขบวนแห่เนี่ย
ครับ
และมีการประกวดกระทงประดิษฐ์เนี่ยอันนี้ก็ ฟรีสไตล์
ครับ
นะครับฟรีสไตล์แล้วก็มีการกำหนดว่าเป็นประเภทสวยงาม
ครับ
แล้วก็ประเภทความคิด
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงซึ่งเรามีชุมชน
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับมีถึงห้าสิบเก้าชุมชนต่างฝ่ายต่างก็ส่งกระทงเข้ามาร่วมประกวดกัน
ครับกิจกรรมมีอะไรบ้างครับนอกจากที่จะมีการประกวดกระทงแล้วมีการประกวดนางนพมาศหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับท่าน
ก็จริงๆเราไม่มีการประกวดนางนพมาศแต่เราเป็นเป็นการประกวด
ครับ
คุณพ่อคุณแม่แต่งชุดอาเซียนนะครับนะครับปีนี้ปีนี้ก็จะจะ
รองรับอาเซียน
เราเราก็เน้นแต่งชุดอาเซียนแล้วก็
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะขึ้นที่เวทีลานวัฒนธรรมแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คงไม่ได้ไปเดินร่วมขบวนแห่เพราะว่า เดินเป็นระยะทางไกลเดี๋ยว
ครับ
การการแข่งขันมันก็จะเกิดความไม่สวยงามนะครับ
ครับ
การประกวดชุดอาเซียนทั้งสิบชาติเนี่ย
ครับ
ก็มีผู้สนใจเข้า เข้าร่วม
ครับ
ประกวดกันในประมาณสี่สิบท่านนะครับ
อืม
ต้องเป็นคุณพ่อกับคุณ ต้องเป็นคุณแม่กับกับคุณลูกนะครับคุณแม่คุณลูก
จากที่ผมดูมาทุกๆปี บ้านบึงนี่คือจะจะมีการจัดประเพณีเรื่องของกิจกรรมบนเวทีนี่จะจะแหวกแนวเอาเอาความสนุกสนานเป็นหลักสีสันสนุกสนานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ ครับจริงๆก็เราเราเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่านะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราทำจำเจ
ครับ
ก็จะทำให้เกิดความน่าเบื่อหน่าย
ครับ
นะครับเราก็ฉีกแนวไปเรื่อยฉีกแนวไปเรื่อยเมื่อปีที่แล้วเราก็เป็นการประกวด ผู้สูงอายุนะครับเราก็จะหมุนเวียนจัด
ครับ ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแนวกันไปแล้วก็ปีนี้เราเน้นเรื่องครอบครัวก็จะเอาคุณแม่กับคุณลูกมาจับคู่กันแล้วก็มาแต่งชุดอาเซียนแล้วก็
ครับ
ขึ้นมาโชว์ตัวกันบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ครับ เจอปัญหานี้หรือเปล่าครับเราเราเคยอาจจะเจอจัดการประกวดนางนพมาศแล้วเจอปัญหาในเรื่องของการตะเวนเดินสายประกวดแล้วมีการประท้วงกรรมการอะไร
ก็ก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยบ้านบึงเราก็จัดในลักษณะอย่างที่ทางท่านได้พูดนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเจอปัญหาในลักษณะที่
ครับ
ที่ว่าเจอคนเดินสายนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมีกลุ่มคนเดินสายเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ
แล้วต่อต่อมาภายหลังเราก็มาเน้นประกวดเฉพาะคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขต
ครับ
อำเภอบ้านบึงแต่ก็ก็ประสบปัญหาพอสมควรเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเรื่องของการประกวดความสวยงามเนี่ยก็ทำให้ ครอบครัวเขา
ครับ
แตกความสามัคคีได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีภรรยาก็อยากจะประกวด
ครับ ครับ
คุณสามีก็
ห้าม
มีอาการต่างๆเนี่ยก็ก็เลยพยายาม
ครับ
เน้นเป็นประกวดเด็กกับประกวดท่านผู้สูงอายุมากกว่านะครับ
ครับ ครับ ซึ่งบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราปล่อยให้มีการลอยกระทง
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวท่านครับเดี๋ยวบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราต้องจำเป็นต้องปิดถนนช่องนี้ไป
เราจะปิดเราจะปิดถนนหน้าสภ.บ้านบึง
ครับ
จุดนี้ก็จะจะมี พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมา ทำกระทงขายกันนะครับตลอดแนวเนี่ยและประชาชนที่ไม่ได้เตรียมกระทงมา
ครับ ครับ
ก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่นี่นะครับแล้วก็มาร่วมงานประเพณีลอยกระทงของเรา
อืม ครับ
งานประเพณีลอยกระทงเราจะเริ่มเปิดประมาณใกล้ๆสองทุ่มนะครับ
ครับ
ประมาณสองทุ่มซึ่งเราก็ได้ทุกปีเราก็เชิญรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มมาเป็นประธานนะครับแต่ปีนี้ไม่ไม่ทราบว่าท่านจะติดภารกิจนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรต่างๆนะก็ท่านก็ต้องอยู่เพราะว่าเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ไว้วางใจ <laughs> ครับ ในสภาตอนนี้กำลัง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เรากลับมาพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ครับท่านตอนนี้ก็เริ่ม เรามีการประดับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ครับ ส่วนเวทีเห็นบอกว่ามีเวทีหลักอยู่สองเวทีคือเวทีของศิลปินแล้วก็เวทีทาง
ครับ ใช่ครับการการประกวดเวทีวัฒนธรรมก็อยู่อยู่บนลานวัฒนธรรมแห่งนี้นะครับ
วัฒนธรรม ครับ ครับ
พอการแสดงพิธีเปิดเสร็จประมาณสองทุ่มเนี่ย
ครับ
การแสดงของศิลปินรับเชิญก็จะเริ่มบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึง
ครับ ครับ
ก็จะต่อเนื่องกันไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนครับ
ครับเห็นศิลปินที่มาเอาใจทั้งกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นครับ
ทุก เหมือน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 ทุกเหมือนเหมือนทุกวัยเลยไหมเพราะว่ามี
ก็ <laughs> ก็พยายามครับ
มีในฝั่งของลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตด้วยครับครับ
ใช่ครับแล้วก็มีศิลปินวัยรุ่นมามาด้วย
ครับใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านพาไปดูการเตรียมการข้างในเวทีทั้งสองเวที
ได้ครับได้ครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับ ทางด้านบริเวณจุดนี้ที่ท่านบอกว่าจะมีการแสดงของกิจกรรมในเรื่องของวัฒนธรรม
ใช่ครับใช่
มีอะไรบ้างครับบนเวทีนี้ที่เราจะ
บนเวทีแห่งนี้ก็จะเป็นการ ประกวด
ครับ
อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่ามีการประกวด คุณแม่กับ
ครับ
คุณลูกที่แต่งชุดอาเซียนทั้งสิบชาติเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็มีผู้สมัครเข้ามาประมาณสี่สิบท่านแล้วนะครับ
โอ้โห
ก็ก็จะประกวดอยู่อยู่บนเวทีนี้
ครับ
หลังจากการประกวดเสร็จแต่ก่อนหน้าที่จะประกวดก็จะมีการแสดง
ครับ
เกี่ยวกับดนตรีดนตรีในในประเภทที่ว่าเป็นวัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมไทย
ครับก็พวก จะมีชมรมผู้สูงอายุ
ครับ
เล่นอังกะลุงอะไรต่างๆนะครับช่วงช่วงเย็นๆนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วผมการหลังจากการประกวดเสร็จก็จะมีพิธีเปิด
ครับ
บนเวทีแห่งนี้นะครับพิธีเปิดเสร็จก็มีการปล่อยโคมปล่อยอะไรต่างๆแล้วพวกเราก็จะเคลื่อนกันไปลอยกระทง
ครับ อื
เพื่อเพื่อจะเริ่มต้นพิธีลอยกระทง
ม ครับ
หลังจากนั้นก็คอนเสิร์ตก็จะเริ่มบรรเลงนะครับ
อืมท่านครับในเรื่องของการดูแลการเล่นประทัดการเล่นพลุดอกไม้ไฟตรงนี้เอง เรามีการดูแลตรงตรงนี้อย่างเข้มงวดไหมครับ
เออ ครับ ตรงนี้เราได้เราได้รับคำสั่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากทางจังหวัดชลบุรีก็จากทางท่านนายอำเภอแล้วก็
ครับ
เราก็ได้ประสานกับทางสภ.บ้านบึงนะครับ ก็เข้มงวดในเรื่องของการจุดประทัดเรื่องของการดอกไม้ไฟอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดถ้ามีวัยรุ่นบางทีขี่รถเครื่องมาแล้วก็โยนประทัดเล่นเพื่อ สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนเนี่ยเราก็จะ จะจะเรียกให้เรียกตัวมาว่ากล่าวตักเตือน
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีครับแต่บางทีอาจจะไม่ทราบเพราะว่ามันมีผู้ค้าค้าประทัดต่างๆเนี่ยมาจากตัวจังหวัดมาวางขายเด็กเด็กก็ซื้อแล้วก็จุดเล่นกันนะครับอันนี้ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนกันไป
อ๋อ ก็อยากให้